สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำที่วางโทรศัพท์สำหรับเดินทาง สินค้ามีทั้งหมด สอง ตัวเลือก แบบหนีบโทรศัพท์ จะรองรับขนาดหน้าจอตั้งแต่ สี่จุดเจ็ด ถึง หกจุดเก้า นิ้วนะคะ และแถมยังหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งมาพร้อมกับการจัดเก็บที่ง่ายดายและพกพาไปได้สะดวก สามารถหนีบขอบโต๊ะกว้างถึง สี่ เซนติเมตรนะคะ และยังต่อกับไม้เซลฟี่หรือขาตั้งได้ มาพร้อมกับรีโมทบลูทูธ สามารถชาร์จรีโมทด้วย ยู เอส บี to Type C นะคะ ในแบบที่สองจะเป็นแบบแม่เหล็ก MagSafe มีวงแหวนแม่เหล็กภายในกล่อง หนึ่ง ชิ้น น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้ากรัม ตัวนี้ก็ยังสามารถปรับมุมมองได้ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะคะ ต่อไปวิธีการเชื่อมต่อรีโมทกับโทรศัพท์มือถือ มองหาชื่อรีโมทที่ชื่อว่า Telesin บี เอส ศูนย์หนึ่ง ตัวรีโมทปรับได้สองโหมด มีไฟแสดงสถานะของตัวรีโมทควบคุม สีเขียวควบคุมกล้อง ไฟสีฟ้าเป็นโหมดการเลื่อนดูแอปต่างๆ